เลขบ่มีเนี่ยใดนั่นน่ะ
ฟังเพลงเปิดแอร์ว่านักแกแต่ตักจะได้นำปิกอัพเงินจะไหลเข้าหา ปีน้องอย่าอยู่ดีตีขา ไหลมาตึงตั้งหลังตั้งหน้าไอ้บ่ต้องห่วงไอ้บ่ต้องห้ามเปิ้นจะกินจะตานบ่ฮื้อโตกตามเจ้า มีหลายเจ้ารอบต้องห่วงเดี๋ยวก่อน ขอมีแล้วบ่ซื้อก่อนนะถ้าวัดเนอะ
ก็เมื่อศรัทธาปากันมานั่งเวทก็ได้รับเจกของคบของกิน
ขอบคุณค่ะ
ฝ่ายคำละอีนายแม่ยิงฮับของกินเป็นเข้าตอกคั่ว
โอ้ขอบคุณเจ้า เจ้าน้องอย่างลูก
ขอบคุณอันนักอันนักอะไรหลาย
น้องอะไรนะ
บ่ใจว่าเฮาจะยั่ว เปิ้นมาเจกเผียวเข้าตอกคั่วคือคนเทาคนช่องคนช่อง
อ๋อชื่อน้องอย่างฮุกเหรอ
น้องอย่างครับ
น้องแอร์พอร์ต
น้องแอร์พอร์ต
เจ้าเอ้าอุ้ยทวัด
น้องเอพอร์ตมาเจกเข้าตอกคั่ว
โอ้
วันนี้ได้กินลุ่มพาม
ไปใจอะไรนะ ป๊อปคอร์น
เฮาจะได้กินด้วยกันป๊อปคอร์นอะอย่างฮะหูจะเข้าตอกคั่ว
เอ๊ะบ้านนอกไว้ โอ้ย
ขออนุโมทนาบุญกินบุญตานกันในครั้งนี
เปิดห้องว่าป๊อปคอร์น้เข้าต่อครัวว่าเอ้ยบ้านนอกคนเท่านี้ก้อย
กีมได้กินการกู้คน
ว่าน้องแอร์พอร์ตเอามาปั่นป๊อปคอร์นก่อนมาไงเมื่อตอนเปิดเอามาปั่นกันนะเอามาฮือละอีปี้ไฟคำเอามาฮือละป้ออุ้ยเท่าวัด
โอ้โหโอ้
อีน้องแอร์พอร์ตจะเป็นลูกเป็นหลานฮือป้ออุ้ยเขากินจนกัดฮือปี้ปุยฝ้ายกับอุ้ยเท่าวัดกินนักนักจนปอเต็มปุง
นี่ละปลาลูกปลาหลานมาวัดมาวา
เจ้า
มาพองานไว้
การงานเฮาเป็นงานใหญ่เอาใจใส่ทนุบำรุงมาตึงป้ออุ้ยแม่ป้าเอาลุงนักศิลป์นักบุญเลี้ยงยายเส้นสายขอบคุณน้ำอกขอบคุณน้ำใจเปิ้นเอามายายป๊อปคอร์นบนนี
มัน้เอาลูกเอาหลานมาตัววันหน้าเขาจะได้สืบเฮาเนาะ
และน้อง
มีคนสืบคนก็มีไม้สืบไม้มีลูกไว้สืบลูกมีหลานไว้สืบหลาน ว่าว่ากับงานกินงานตาน่ะมาตัวคุณลุงคุณนะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าผู้ใหญ่ในวันนี้ก็คือผีในวันหน้า
โอ้
คือเขาหันยังวัดยังว่าเขาใหญ่ขึ้นมาเขาจะมาเต้นเฮา
ตายตายเดี๋ยว โอ้ยไปอู้เรื่องเป็นเรื่องตายเถอะนะฮะ ฟังแล้วมันแบบม่วนเนาะแม่เนาะอุ้ยโอ้ยโอ้ย
เด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าผู้ใหญ่ในวันนี้ก็ผีในวันหน้า
ถูกอันเนี้ย ไปจี้มาเพ่ก่อน
ตึงบอกว่าอาพื้นตึงบอกว่าข้า มาพอวัดวาที่นี่ฮือมันดีฮือมันแงมที่ไหนบาเต้าดงดอนเต้าเฮานี
โอ้ จี้มานี่เขียนที่จีเนาะ
จีมเพื่อมันได้อย่างนี
ก็บ่มีอย่างใดว่าไปจุนมดลอยอดปันอดอย่างปลาลูกปลาหลานนะปลาเข้ามาฟังศีลฟังธรรมปลาเข้ามาฟังโซฟังจ้อยละอ่อนรุ่นหลังเขาบ่ฮูบ่หันนะมันคืออะยังกลัวมันมองต่ำก้อยว่านี่คือยังเสียงซอเสียงจ้อยลูกน้อยเขาบ่ฮูอันใด
้ แม่น แม่นละ วันหน้าเนี่ยเขาจะบอกจากวาจากวัดนะกะ
นะ คือเอาลูกเอาหลานนำนากระตวยกลคือว่าไปต่อส้นตามเส้นตามสายวัดมาอารามกลัวมันจะสูญหายจ้อยซอยิงใจบะสืบไปใส่เจือกลัวบะได้สืบมันจะสูญหายแล้วว่าภายในเขาอย่ามาสืบเจือม
นั่นนะนั่นนะ
นั่นน่ะ และน้อง
ก็มีลูกฟ้าคำก็ต้องบอกลูกมีหลานไฟคำก็ต้องบอกหลานมันเป็นของเก่าโบราณวัฒนธรรมโบราณแบบเป้าเฮามาช่วยกันสืบเฮามาช่วยกันตามเป็นของโบราณบอกเก่า มันเป็นของเก่าของเงาเจนเกเจนเท่าดงดอนเต้าสืบมา อืม เฮาเป็นคนเมืองอยู่กันเป็นหมู่มีตึงภาษาอู้มีตึงภาษาเขียนบ้านไหนละก็ตึงบ่าเปียงมีตึงกำเขียนมีตึงกำอู้ละอ่อนบ่าเดียวจวนไปฟังซอมันยังบ่ไปมาถามว่าซอคืออะไรคะหนูฟังไม่ค่อยรู้
เออเด็กสมัยก้อย
จ
อ๋อ
ีมหนูฟังไม่เป็นนะ
เพราะเด็กสมัยนี้เป็นเด็กรุ่นใหม่ผู้น้อยผู้ใหญ่เฮาใจอูจ้อยจาบัดเดียวพัฒนาเฮียนต่างภาษาเฮียนแถวฝรั่งพดไปแถวญี่ปุ่นบางเป็นบางลายเฮียนภาษาจีนตัวแม่ยิงมันก็เป็นวัยรุ่นเฮียนเจ๊กจีนไปพดญี่ปุ่นมันก็ดีเกินขาดกำลง
ไม่ก็เอาเก่ากับบละ
เจ้า
อ่า
มาช่วยกันสร้างเอามาช่วยกันแบ่งมาช่วยกันแต่งมาช่วยกันส่งเสริมเพราะว่ามันเป็นของเก่าของเดิมส่งเสริมไปฮือลูกคือเต้าจ้อยจ้อยซอซอก็มีหลากหลายภาษาเอาเข้าวัดเข้าวาก็เขาจะเฮียนแต่เก่า ถ้ามาหันอีก็ลองแควนกะเขาก็จะฟังกันเนาะ
ไม่เฮาก็เอาเก่ากับบละมีอยู่สะปะเฮาต้องแกวนเข้าใจ พ่อเอาตึตึงยิงตึงใจหักษาของใหม่หักษาของเก่า เอาอย่างพี่น้องเมืองพานเอาตัวอย่างตั้งดงดอนเต้า เปิ้นบละฮีดเดิมฮีดเก่าบละตนเจ้าไป ไหน
เจ้า มาละแต่นะเนาะ
มีกินมีตานมีงานวันนี้เอาแผวโดนตีละมาเล่นเอาใจ เอาตัวไฟคำละอีในมาซอเอาใจคนแก่คนเฒ่ามีตึงเสียงเฮมีเสียงดนตรีเสียงซอเสียงปีฮือม่วนงานสันเล่า
เอาจนม่วนเนาะ
จีบได้เดือดการเศร้าเศร้า
เอาจนมันดังม่วนนั้นสั่นเล่าคนแก่คนเฒ่าเปิ่นมาอู้จามีตึงในวัดมีตึงนอกว่า ศรัทธาเปิ่นก็มาปาช่วย อันใดมาช่วยกันส่งเสริมมาช่วยเพิ่มเติมไผ่ก็หันโดยแม่บ้านป้าบ้านล้างจานล้างถ้วยหันด้วยตึงกู้อย่างปานอัน
ช่วยกันหมดคนละไม้คนละมือ
ดนตรีสะล้อซอซึ่งก่อนนักงานว่างานวัดบ่ฮือได้กับหลังหันนะแถมบ่ปอเปิ้นยังมาแป่งพามจังซอบะงามเอามาแจวมาทองจ้อยอุ่มซองงานตั้งวัดว่าอารามม่วนกินม่วนตานอยู่นี่จนพร้อม
ว่าจ้างโชว์บักแงมมีวะ
เออมันบางงาม และน้อง
มีการมีงานก็จะฮือมันเหมาะจะเอาอย่างออเตาะจะเอาอย่างคาตันจ้างซอวันนี้จะเลือกอย่างงามงาม
อากา งามงาม
มานั่งบนผามจะเอามันหล่อหล่อ
แอนเล็ก
จะเอาใจละคณะศรัทธาจะมาเอาใจคุณแม่คุณพ่อคัดเอาอย่างงามถามเอาอย่างหล่อมาเอาใจละศรัทธาคุณฟัง
ครับโอ้พี่ไอ้สมบูรณ์บางพาน ขอบคุณครับผม
อ้าวซอ
เอาเดี๋ยวว่า
บัดเดียวกับพี่ไอ้สมบูรณ์เอารางวัลก็มายื่นบนผามปั่นตึงทวัดปั่นตึงไฟคำมาเป็นรางวัลละมาฮือตีนี่ขอบคุณนักนักตั้งไอ้สมบูรณ์โตกปากไปลุดก็จะไปลบหลีกล
มาเนอะ อันนี้ก็หมอไม่ก็เปิดหีน้าสื่อว่าอู้เขาก็
จีบ
เขาก็สะดุ้งกันน่ะ
เพื่อเขาซอสักกำ
ไปไอ้สมบูรณ์เจ้าบันเมืองพันเอามาปั่นรางวัลฮือก็ตั้งปีสาวมันมันมันได้ตึงใบสา ฮือพี่สาวเฮาฝากไว้ขอขอบคุณและน้ำจิตน้ำใจเพื่อแผ่มโซมาโซปืนเก่าไม้ เต็มใจบ้านเหนือบ้านไตป้ายังร่วมมากินนะลองตาน
จ้างซอเมืองพานเนาะ
เจ้า
อ๋อเดี๋ยวไอ้สมบูรณ์มาช่วยซอใช่ไหม
สมบูรณ์นะ พี่ไอ้สมบุญพี่ไอ้สมบักอย่างซอหน้าหักวันมีนักเหลือลายซอไปเตอะอย่าเอาใจยิงใจยังฝากน้ำใจไว้กับครูบาอาจารย์ขอขอบคุณนะเจ้าบ้านเมืองพานเนื้ออยู่ม่วนกินหวานกูวันค่ำเจ้า มาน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  ให้กับรางวัลตอนเจ้า
ก็ซอเจียงใหม่แล้วก็ซอเสียงให้ตึงยิงตึงใจมันก็นักเหมือนกันนะโดยเฉพาะเขตอำเภอพานนะ มันก็มีนักบาดน้อยบ่ใจว่าไอ้เขาจะรบมากวนลูกศิษย์พ่อสีทวนสอนน้อยมีตึงเสียงซอมีตึงเสียงจ้อยละนาดปากของมีตึงจ้างปีจ้างซึก
เซ้ย
จ้างโซ่บ่เดี๋ยวนี้มันตึงมีกับเลอะเฮียบ้าเฮียเบอเก็บมาใส่พ่อติ๋มกุย
โค โอ้
บางพ่องโซจ้าบางพ่องโซวุยบางพ่องโซหิ่งบางคนโซเฮาบางพ่องโซยีบางพ่องโซยวนพ่องลูกศิษย์สีทวนลูกศิษย์บัวสอนเมืองป่า
โอ้ยอย่างมาเป้าอย่างอ่านหน่อย
เมืองเปล่านี่มันตึงลูกคอนัก
อ๋อ ก็เพราะว่าจังโซมันก็มีนักยังงามยังฮักหน้าเพจหน้าผีอวดหน้าอวดเก่นว่าอวดเด้งอวดดีซอกวนซอจีซอแจ้งซอดาจับบางคนมาจีนแต่ปอบพับมันบ่หูจากหลังฉากหลังฉากหน้าก็เป็นบางคนเอากำเปิ้นมาว่าปากจนเป้ากำมา พ่องก็ซอเก็บพ่องก็ซอจุดพ่องก็โดนสดกำปอบซ้ำกันบางพ่องก็ปอเท่าห้ามกำเก่าตึงวันพ่องก็ว่าเสียงหวานพ่องก็ว่าเสียงป้อยยืมกับเปิ้นมาว่ามองผ้าบาปกหัวพ่องก็อู้เกินตัวหัวสมองมาถึงร้อย จีบเพราะมันมีนักแต่แต่
เพราะถึงว่าจ้างซอนี่มันมีหลายอย่างจ้างซอกับซอจ้างมันบ่ใจเหมือนกันลางพ่องปีนน้อยบ่ดีปีนอาจารย์ลางพ่องปีนนานเวนตานยังบ่ถูกของบ่กินหูเน่าของบ่เล่าหูลืมดีดปัดดีดชึงละมันยังหูนับลูก
ไอ้ อ๋อ แต่นะ
บ่ที่สะล้อเอาห่างมาเข้ามาหูดบ่มีลูกมันยังดังเป็นเพลง
เออแต่ก่อย
บางพ่อก็อวดลวกเอาตัวบะกุ้มก้นยังเดาว่าบ่ถูกอันใดเป็นอ้นเป็นหิน
ละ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  โอ้ยโอ้ย อุ้ยจี้แต่จี้ว่าก้อย
ยังพอบ่ออกอันใดเป็นดุกเป็นเอ็นเก็บมาเอามาเล่นเปียเอามาเงียนคนเง่าอวดฉลาดนี่หมอกขี้หมากจางปุ๋งห้องก็อวดหัวฉุงและสมองน่อมแนม
โอ้ จะจี้ไว้นั่งแพ้อะตั้งอื่นมีอย่างบาจี้ไปโอ้ย
เนี่ยได้จี้ไปทางหน้าไปได้วะ
ยัง
เดี๋ยวบ่ได้ชักชาวอ่ะ
โอ้ซ้ายมือก็ได้รู้จี้อย่างตั้งแพ้ติ๊งๆเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยมีสองคนฮะจี้ไปเนี่ย
อันบดีบางงานนี่จี้มาตั้งแพ้โอ้แหล่งได้แหล่งก็มีกันมักอีอยู่แล้วอ่ะ
มีกันสองคนน่ะ ข้างนี้ก็ตึกกับไม้จะฮื้อจี้ไปได้เนาะ
อ๋อ อ๋อแปลงปากกัน
จี้แบบนี้ดีๆกะ
ตายตายตายอีไปซ้อมหมอนว่าจี้เอ็มบดีก็ลงที่เจ้ามดเจ้าก็เสียใจน้อยอกป่องใจจ้างรู้เออแปลงปากจุนนั่นก็ได้ล้อไปตั้งหน้ากะ
เออ อ่า บอกว่าห้ามพอใจก็ลงไปเอาคนอื่นขึ้นมา
โอ้ไปได้ยังไงปะททท
เอาที่งามเหรอเนี่ย
เหรอ ปะมีมีนะเจ้างามเหรอเปิดเอามาเลย อ๋ออ๋อมีงามเหรอน้องอยู่กะอ่ะไอ้ธวัช
มี